เลือกกระเป๋าเพื่อเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ช่วงใกล้สิ้นปีใครมี plan ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ เวลาจะเดินทางนะคะ ต้องจัดกระเป๋าให้เหมาะสมกับจำนวนวันค่ะ และที่สำคัญก็คือสถานที่ที่เราจะไปนะคะแล้วก็วิธีการเดินทางของเราค่ะ ถ้าเราเดินทางคนเดียวนะคะ ด้วยรถไฟฟ้าสาธารณะนะคะ ใช้กระเป๋าที่มีน้ำหนักเบานะคะล้อลากต้องหมุนได้4ล้อนะคะ มันจะสะดวกคล่องตัวมากๆที่สำคัญนะคะ ความกว้างของกระเป๋านะคะ ต้องไม่กว้างเกินไปนะคะ ให้ดูนะคะ เวลาเรานั่งรถไฟฟ้าสาธารณะนะคะ กระเป๋ายังอยู่ในหน้าตักของเราไม่ไปกินพื้นที่คนอื่นค่ะ เดินทาง smart นะคะ ไม่พะรุงพะรังแล้วก็ไม่ลืมข้าวของด้วยค่ะ ถ้าเดินทางใกล้ๆ 4-5 วันหรือเดินทางภายในประเทศนะคะ ใช้กระเป๋าใบเล็กก็พอค่ะ ไม่ต้องแบกเองนะคะ ใช้แบบนี้ล้อลากนะคะ น้ำหนักจะได้ไม่ลงที่บ่าไหล่ค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มีกระเป๋าเดินทางไม่ต้องซื้อนะคะ บัตรเครดิต UOB LAZADA นะคะ เขาแจกสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ก่อนสิ้นปี 2566 นี้เท่านั้นค่ะ กดที่ลิ้งก์สมัครนะคะ เลือก UOB Lazada Credit Card นะคะ พร้อมสมัคร Cash Plus นะคะ จะได้กระเป๋าใบใหญ่ 26 นิ้วไปเลยค่ะ แถมได้บัตรส่วนลด ลาซาด้า เพิ่มอีก 1,000 บาทด้วยค่ะ เป็น 2 เด้งเลย หรือแบบที่ 2 นะคะ สมัครแค่บัตร UOB Lazada Credit Card นะคะ ของรางวัลจะเป็นกระเป๋า 20 นิ้วและโค้ดส่วนลด ลาซาด้า 1,000 บาทเหมือนกันค่ะ ต้องรีบสมัครก่อนภายในสิ้นปีนี้นะคะ เงื่อนไขคือ ขั้นต่ำเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ใช้จ่าย 5,000 บาทภายใน 60 วันหลังอนุมัติบัตรค่ะ ค่าธรรมเนียมบัตรปีแรกฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าปีถัดไปใช้ถึงเงื่อนไขนะคะ ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมบัตรค่ะ ลองดูเงื่อนไขกันนะคะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ กระเป๋าเดินทางปกติเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ โดยเฉพาะแบบภายในประเทศได้ฟรีจากการทำบัตรแบบนี้ตลอดค่ะ